ส่งเสียงนี้ไปถึงแฟนบอลทั่วโลกครับวันนี้เรากำลังจะได้ดูเกมสุดพิเศษสุดๆเลยครับในซีรีส์ Best of Three ครับทีมไหนชนะก่อนสองเกมชนะซีรีส์นี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันในวันนี้ครับวันนี้อยู่กับผมธีริบันหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ วันนี้เราจะได้ดูเกมที่น่าติดตามมากๆนะครับแฟนๆทุกคนรอคอยครับ วันนี้เราจะได้ดูเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะเจอกับเชลซีครับ
เอาละครับวันนี้บรรยากาศยอดเยี่ยมจริงๆครับผลการแข่งขันฟุตบอลจะเป็นอย่างไรครับเราเชียร์กันให้สนุกเชียร์กันให้เต็มที่ครับไปสนุกด้วยกันครับ
ชาโลบา แอชลีย์โค อาซาได้บอล
This is a message for Andy Topham.
บอลอยู่ที่รุดกุลิต
That's Andy Topham.
ชัวเปโดร
Can you please return to your vehicle immediately?
เปโดรเนโต
Thank you.
โอกาสจอสุดๆโอ้เซฟได้สุดยอดเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาเข้าไปแล้วครับ เราได้เห็นประตูแรกของเกมนี้แล้วครับ
มาดูกันอีกทีนึงครับมาวางมาได้แม่นยำจริงๆนะครับจุดนัดพบเลยครับลูกนี้แล้วก็มงเข้าไปอย่างสวยงามครับลูกนี้ครับโอ้โหผู้รักษาประตูนี่หมดสิทธิ์เลยครับยอดเยี่ยมครับ
Chelsea goal, number eight.
เฟลิกซ์เมชา เชลซีได้บอลไปครับ ริสเจมส์ เปโดรเนโต บอลอยู่ที่ริสเจมส์ เอ็มมานูเอลเปอร์ตี แอชลีย์โค อาซาได้บอล เอาเลยครับโอ้โหเชลซีได้อีกลูกแล้วครับคุณผู้ชมครับโอกาสชนะมีสูงมากๆครับสำหรับทีมสิงห์น้ำเงินคราม
กลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะลุยเดี่ยวมาคนเดียวครับนี่ครับข้ามมาคนเดียวครับไม่มีใครประกบเลย
Goal for Chelsea, number seventeen.
มาแล้วยิงเข้าประตูไปครับสุดยอดครับจังหวะนี้ครับ
คุณย่า เอาโอไวรัน เอาโอไวรัน บอลอยู่ที่อุสมันเดเบเล่ ชาตันมาแล้ว ตัดบอลสวยครับ อาซาลากลุยขึ้นมาได้สวยเลยครับ โอกาสจดจ่อโอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับตอนนี้นำห่างสามลูกไปแล้วครับ
แล้วกลับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหจังหวะนี้โซโล่เดี่ยวมาแต่ไกลเลยครับนี่ครับแล้วก็เข้าไปทำประตูได้ครับยอดเยี่ยมจริงๆครับต้องปรบมือให้ครับลูกนี้
ว่ากันต่อครับตอนนี้เชลซีนำห่างสุดๆเลยครับ เฟลิกซ์เมชา มีเพื่อนเป็นทางเลือก ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้เราพักกันครู่เดียว ครับ
Would the club secretary please note Mister Moore is in the building.
ว่ากันต่อในช่วงครึ่งหลังครับจากครึ่งแรกที่จบไปเนี่ยเป็นฝั่งของเชลซีนำห่างเลยครับ เปโดรเนโต จะยิงไหมลูกนี้ อุสมันเดเบเล่ ฟรีคิกของแมนยูไนเต็ดครับ เซโรแบโต อุสมันเดเบเล่ โอ้โหลูกนี้ตัดบอลได้หวุดหวิดครับ เกมนี้เหลืออีกสามสิบนาทีครับ ว่าทำได้ดีเลยครับตรงนี้ แม่เซฟได้ครับ แมนยูไนเต็ดเขาเปลี่ยนตัวครับ ผู้รักษาประตูคว้าไว้ได้ครับ เปโดรเนโต แอชลีย์โค เกมรับแข็งโป๊กเลยครับเอาบอลกลับมาครองได้ครับ ผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับ แอชลีย์โคเคลียร์บอลออกมา เอเดนอาซา ชัวเปโดร อาซามารอแล้วครับ สกัดบอลพ้นโซนอันตรายไปแล้ว ผู้จัดการทีมขอเปลี่ยนตัวครับ เอ็มมานูเอลเปอร์ตี ห้านาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับคุณผู้ชม จดจ่อกับประตูนะครับ ได้กดเต็มแรงครับลูกนี้แต่ว่าหลุดออกไปแบบไม่ได้ลุ้นครับ ฟันเดอร์เป็น
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
เบอร์โกล่าได้บอล มาเตอุส คุนยา รุดกุลิต ชาวตันได้บอล ซนฮึงมิน หมดเวลาการแข่งขันแมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายแพ้ในเกมนี้ครับ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ วันนี้ฟอร์มไม่ดีครับแพ้ด้วยผลห่างประตูที่เยอะขนาดนี้นี่ ผิดพลาดกันไปหมดเลยครับทั้งเกมรับทั้งแดนกลางด้วยครับวันนี้ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าสู้ไม่ได้จริงๆ